สวัสดีนะคะพบกันหน้านะคะคลิปนี้นะคะจะเป็นหวยรัฐบาลไทยนะคะเนาะจะเป็นเก้าชุดนะคะ บนล่างเก้าชุดนะคะที่นาคเคยพูดไว้ตอนอ่าน่าจะเป็นงวดที่แล้วนะคะที่ว่า เลขหลักทั้งหมดจะเป็นสิบสองชุดนะคะแล้วนาคบอกว่ามันจะมีอีกเก้าชุดนะมันจะมีเก้าชุดมันจะมีสูตรเก้าชุดสูตรหกชุดนะคะเนาะอันนี้คือเป็นสูตร เก้าชุดนะคะเนาะ แต่ถามว่า เก้าชุดเนี่ยมันเดินดีไหม คือมันไม่ได้เน้นนะคะเพื่อนๆพี่ว่ามันจะอยู่บนหรือมันจะอยู่ล่างมันเป็นตัวเลขเขาเรียกว่าอะไร อ่าเป็นตัวเลขขั้วระบบระบบนะคะ <laughs> ต้องพูดคำว่าระบบนะคะเพื่อนพี่ คือมันเป็นตัวเลขอ่า ขั้วในระบบของนาคเองนี่แหละเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือนาคไม่แน่ใจนะคะว่าของเขาคือมันจะเดินต่อไหม แต่การเดินของเขานะคะมันก็ถามว่ามันมันก็ใช้ได้ไหมมันก็คือใช้ได้นะคะเพราะว่าทุกๆครั้งเวลานาคทำตัวเลขนาคก็ จะเอามาเทียบดูหลายๆอย่างอยู่นะคะเนาะอันนี้คำเตือนจากช่องนะคะ ก็เดี๋ยวเพื่อนๆพี่ๆที่ชอบตัวเลขนะคะก็คือดูไปนะคะเนาะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้นะคะว่าตัวเลขคือมันจะออกมาแบบไหนนะคะนี้คำเตือนนะคะอ่า ดูนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้คือน่าจะยก ยกออกมาแค่ประมาณสามงวดนะคะเพื่อนพี่เนาะเพราะว่าถ้าทำย้อนลงไปอีกอย่างเงี้ย มันก็จะกินเวลาไปอีกนะคะเนาะใช่เอาเอาเฉพาะ สามงวดนี้เดี๋ยวนะคะอันนี้ อันนี้น่าจะเป็นงวดแรกของปีหกสิบหกนะเดี๋ยวนะใช่ไหมอันนี้ อ่างวดแรก อันนี้วันที่สิบเจ็ดนะคะสิบเจ็ดมกราปีหกหกอันนี้งวดแรกของปีเลยนะคะเนาะ เนี่ยที่นาคบอกว่าเดี๋ยวนาคจะหาหาให้นะคะว่าเก้าชุดเนี่ยคือมันแบบไหน อันนี้นะคะคือเก้าชุด เก้าชุดบนล่างนะคะเก้าชุดบนล่างนะคะเพื่อนพี่เก้าชุดบนล่างนะ เพื่อนพี่ดู นาคจะย้อนทำประมาณสามงวดนะคะแล้วก็งวดที่สี่นี้ก็คือ จะออกวันที่หนึ่งกุมภานี้นะคะเนาะ แต่นาคก็ไม่รู้นะคะว่าคือมันจะเดินต่อไหมแต่นาคบอกไว้เลยนะคะสูตรเก้าชุดเนี่ย มันจะมีเข้ามีหลุดนะคะอันนี้ คือมันเป็นตัวเลขที่คัดจากมา เขาเรียกว่าคัดจากจากเลขดับนะคะคัดจากเลขดับคู่นะคะเหลือจากดับคู่แล้วก็คือจะเป็นตัวเด่นแค่นั้นนะคะอันนี้น่าคัด คัดออกมาอย่างนี้นะคะ แต่ถามว่าดับคู่ทำแบบไหนนะคะก็คือ เออมันเยอะแยะมากมายนะคะ เพื่อนพี่เนาะเพื่อนพี่ก็ดูอันไหนที่พอพอที่จะดูได้หรือจะทำได้เราก็ย้อนดูไปเลยนะคะ อันนี้นะคะงวดใหม่นะคะนี่งวดใหม่มาแล้วนะคะอันนี้ เนี่ยค่ะ ห้าหกนะคะสามแปดหกเก้าสามหกหนึ่งหกหกแปดห้าแปดเก้าแปดหนึ่งแปด ในนี้นะคะไม่ได้บ่งบอกนะคะว่าจะอยู่บนหรืออยู่ล่างถ้าเราอยากรู้ว่า มันอยู่บนหรืออยู่ล่างเราก็เอาเลขนะคะเอาเลขนะเอาเด่นอย่างอย่างเช่นอ่ะเราได้เด่น หลักเด่นล่างมาเราก็มาดูนะคะว่า ในเนี้ยมันมีมันมีตัวที่เราชอบไหมนะคะอย่างเราได้เด่นบนมานะคะเด่นบนนี่ก็คือสิบหน่วยเท่านั้นนะคะเราก็ลองมาคัดดูนะคะว่าคือมัน อ่ามันจะไป ไปได้ไหมนะคะก็แค่นั้นนะคะการดูสูตรไม่ได้ไม่ได้ดูยากนะคะเพื่อนพี่ แล้วมันก็จะมีอันนี้เก้าใช่ไหมแล้วมันก็จะมีหกด้วยนะ มันจะมี เดี๋ยวนะคะนาคอะไรมันจะมีสิบห้าชุดนะคะแล้วก็เก้าชุดแล้วก็หกชุดแล้วก็สามชุด แต่หกชุดเนี่ยนาคนาคไม่เคยลงนะคะนาคไม่เคยลงในช่องแต่นาคก็จะทำเก็บไว้อยู่นะคะสามชุดนาคไม่เคยลงในช่องแต่นาคก็จะทำเก็บไว้อยู่ แล้วก็เก้าชุดเนี่ยก็น่าจะยังไม่เคยลงเลยนะคะนอกจากจะจะเอาสิบห้าชุดลงแล้วก็มียี่สิบห้าชุดลงนะคะเนาะ แต่เป็นชุดพวกนี้คือ มันไม่ได้เน้นนะคะเพื่อนพี่ว่ามันจะอยู่บนอยู่ล่างแค่นั้นมันไม่เหมือนชุดวัดใจของหน้านะคะชุดวัดใจของหน้านี่คือมันจะบ่งบอกได้เลยว่าอันเนี้ยบนนะ อ่าเพ่งเลงไปแต่บนอ่าอันนี้วัดใจล่างนะก็คือเพ่งเลงไปแต่แต่วัดใจแต่แต่ล่างนะคะแต่อันเนี้ยคือเราต้องมาดูควบคู่กันนะคะ เราต้องมาดูควบคู่กันว่ามันจะอยู่ล่างหรือจะอยู่บนแต่มันก็ไม่แน่นะเพราะว่ามันก็มีออกมาทั้งคู่เหมือนกันนะคะงวดไหนอ่านี่งวดนี้ แต่มันก็มีหลุดนะคะอันนี้นาคย้ำไว้ก่อนเลยนะแต่มันก็มีหลุดนะคะเก้าชุดบนล่างนะคะใครชอบก็คือจัดไปนะคะ ก็ลองเก็บไปพิจารณาได้เลยนะคะเพื่อนพี่ลองเก็บไปพิจารณาเนาะคะเนาะ เนี่ยค่ะ เนี่ย ถ้ายังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ